โอเคครับผมนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่ในเกมนะครับ ทุกคนนะที่มีชื่อว่า Plants Vs Zombies ภาคสองอันนั้นเองนะครับ ทุกคนนะโอ้โหซึ่งก็เมื่อกี้ก็เป็นเสียงไก่นะครับ ซึ่งก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันในเกมนี้กันกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็ เอ่อ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูในคลิปที่แล้วนะครับ แม่งโอ้โหที่ทุกคนแม่งยังพูดว่ะซึ่งก็ใครที่ไม่ได้ไปดูในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็เล่นไปถึงในเลเวลที่เอ่อในเลเวลที่ยี่สิบสองกันมั้งนะครับนะแต่ว่า เอ่อใน map นี้นะครับในแบบคาวบอยนะครับผมได้เล่นจบกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมนั้นนะฮะได้ทำการถ่ายคลิปกันไว้แล้วนะครับสองคลิปนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นนะครับแม่งมีปัญหาฮะทุกคนแม่งคือแบบโอ้โหเสียงคลิปแม่งแบบมันใช้กันไม่ได้เลยนะครับนี่เสียงไก่อีกนะฮะซึ่งก็นั่นแหละนะครับ ผมได้ทำการถ่ายคลิปกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าไมค์ผมนะครับ มันมีปัญหาเนาะซึ่งก็ผมก็ได้ทำการโพสต์เรื่องนี้นะครับไว้ในไว้ในเออชุมชนกันด้วยนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับนะทุกคนนะอดดูช็อตสำคัญนะครับนะซึ่งเราก็จะมาเอ่อ ไม่สนใจมันแล้วนะครับ แล้วก็จะไปต่อใน map นี้กันเลยนะผมนะใน map เบอร์เอ่อ หิมะเออนะเอออะไรเนี่ย โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็นี่โอ้โหทุกคนอะไรเนี่ยเรื่อ คืออะไรอ่ะโอเคนะครับทุกคนซึ่งก็อันนี้นะฮะมานะครับ ผมหวังว่าในคลิปนี้นะครับไอไอเสียงเออเสียงไมค์ผมมันจะไม่ได้มีปัญหากันนะครับเออนะซึ่งก็โอเคนะครับซึ่งก็นี่เป็นซอมบี้โอ้โหนะฮะเป็นซอมบี้ที่ผมนั้นไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแป๊บนะเออเอาตัวระเบิดกันไปนะครับผมแล้วก็เอาตัว เอาตัวสายฟ้ากันไปเนาะเออโอเคมานะครับทุกคน
A few moments later.
อุ้ยทุกคนเยี่ยมัน ทำไมมันน่ารักกันจังเลยกันคือกันเนี่ยเออดูนะครับเนี่ยดู ไอ้เหี้ยนะครับมันเป็นมันมันมันเป็นไอ้ที่หิมะเลื่อนของเราเนี่ยนะฮะเออมันเป็นไอมันเป็นตัวที่อะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเออซึ่งก็อันนี้มันคืออะไรเนี่ยทุกคนมันเป็นมันเป็นไอตัววอลนัทนะครับ แล้วก็มันคือไอตัวเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นว่า แป๊บนะ ทุกคน มันเป็นตัวที่มันอยู่ในน้ำแข็งไงทุกคนไอซอมบี้นี้ มันเป็นซอมบี้ที่มันอยู่ในหน้าน้ำแข็งนะครับ ซึ่งถ้าผมเอาตัวน้ำแข็งอันนี้ไปให้มันนะครับ มันจะไม่ได้เกิดแบบว่าเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันมันมันชินกันแล้วนะครับ ทุกคนนะแป๊บนะ อะไรกันล่ะครับนี่ทุกคนโอเคแล้วก็เอาตัวยิงกันไปนะครับ ทุกคน เอาเอาเอาดูเห็นป่ะโอ้โหนิ่งเฉยเลยโอเคทุกคน โอ้ชิบหายแล้วโอ้แม่งสามตัว แป๊บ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 อุ้ยทุกคนทุกคนทำไม ทำไมมันถึงไม่ค้างฮะ What the fuck ทุกคนมันมันมันฆ่าไม่ได้ไงอ่ะ เอาเอาเอาทุกคนไอ้เหี้ยโอเคโอเค ทุกคนมันค้างแล้วนะครับไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอเคทุกคนโอเค วิทุกคนทำไมมันถึงไม่ค้างกันเลยเนี่ยดูโอเคโอเคโอเคทุกคนโอเคทุกคนอันนี้เรายังได้กันอยู่นะครับ โอเคทุกคนโอเคโอเคนะครับซึ่งในตอนนี้นี่นะครับมันก็ใกล้ที่จะเออจบกันแล้วนะครับโอเคโอเคซึ่งในนี้ผมขอเอาตัวไฟกันไปนะครับเพราะว่ามันเออมันเออมันอยู่ในไอแบบว่ามันในด่านมันน้ำแข็งนะครับซึ่งมันน่าจะไม่ถูกกับไฟเออนะฮะมันน่าจะไม่ถูกกับไฟนะครับโอเคโอเคซึ่งตอนนี้เงินผมนะครับมันก็เริ่มเหลือน้อยมันศูนย์บาทโอเคห้ามันห้าสิบแล้วนะโอเคทุกคนซึ่งไอตัวนี้นะครับมันอึดกันมากเลยนะเนี่ย โอเคแป๊บนะผมเอาเพิ่มไอตัวยิงกันไปหน่อยนะ มาเฮียแม่ง โอเคมานะครับทุกคนซึ่งในตอนนี้นะครับผมเออแบบว่าชิลมากเลยครับแบบดูทุกคนซึ่งก็เนี่ย ซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมันเป็น Final Wave มาแล้วนะครับซึ่งในตอนนี้ก็มีแต่ไอตัวมันข้างบนนะครับ ตายเถอะนั่นไง โอ้ชิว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  เชดเชดเชดแม่งยิ้มกระชากใจว่ะทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับมันมันคือเป็นตัวไฟนี่เห็นว่าเออนะครับซึ่งดู เคแม่งหน้าตาว่ะหน้าตาว่ะเฮ้ยอันนี้นะครับ hot potato นะครับหรือว่ามันเป็น potato ร้อนนะครับผมนะเอ่อวางอันนี้บน ice block to melt the block คือมันให้เรานี้ไปวางบนบน the block ของน้ำมัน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 น้ำแข็งนะครับเพื่อเราจะได้ ละลาย บล็อกน้ำแข็ง มันคือยังไงวะ โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็เป็น ice block ทุกคนรู้แล้ว ice block มันคือมันคือเนี่ยทุกคนเห็นว่ามันเป็นมันเป็นไอ้น้ำแข็งที่มันแบบว่ามันแบบมันแบบมันแบบอะไรมันมันมันเป็นน้ำแข็งที่มันแบบว่ามันไปเกาะนะครับหรือว่า มันคือไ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 ออันนี้วะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนเห็นป่ะตัวนะครับมันเป็นไอใต้น้ำนี่เนาะซึ่งก็โอเคนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เนาะ แล้วผมก็ไม่รู้นะครับเฮ้ยลิ้นลิ้นลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ยโอเคนะทุกคนนะซึ่งก็เราก็จะไปลองเล่นกันนะครับนะว่าเฮ้ยมันเป็นตัวอะไรกันอย่างไงเนาะเออนะซึ่งก็โอเคนะครับทุกคนนะไปฮะ โอเคโอเคทุกคนลองนะ ได้ไหม นั่นไงว่าแล้วยิงไปครับยิงไป โอ้ my god เสร็จโอเคทุกคน ทุกคนโอ้ โอเคทุกคนแป๊บแป๊บอ้าวอ้าวดูทุกคนดูนะครับมันคือเตือนมาแบบว่าชิวๆกันเลยอ่ะเออนะครับโอเคทุกคนโอเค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 นะครับผมซึ่งในตอนนี้ผมขอเอาตัวไอ้นี่กันไปก่อนนะครับ ทุกคนรู้อะไรไหม เริ่มใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนมันยิงอะไรเนี่ยเห็นป่ะเฮ้ยทุกคนไอ้เหี้ยยิงอะไรอ่ะเอ้า เอ้าดูเอ้าทุกคนดูมันยิงอะไรกันน่ะเอาเฮ้ยมึงยิง มึงยิงไปข้างหน้าเอ้ามึงจะมาช่วยยิงอันนี้กันทำไมอ่ะเอ้าเอ้าเฮ้ยไอไอเวนเลยโอ้ทุกคนโอ้มันโง่เกินไปอ่ะมึงเห็นซอมบี้ไหมซอมบี้แม่งอยู่กันแบบว่ามันข้างหน้าน่ะไอ้เหี้ยเอ้ายิงไปเออโอ้อะไรเนี่ยโอเคทุกคนโอเคทุกคนครับนะ ครับนะ ครับนะ ทำไมมันอะไรกันได้กันขนาดนี้เนี่ย โอเคทุกคนโอ้ดูซอมบี้นะครับ เริ่มมากันเยอะกันเหลือเกินนะโอ้โหดูโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งนี้ก็โอเคนะครับเล่นกันไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนะครับโอเคนะครับซึ่งก็นี้ Final Wave แล้วนะครับดูโอเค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 นะครับทุกคนซึ่งก็ถ้าเราดูกันดีๆนะครับนี่นะครับมันจะมันจะไอตรงเออมันข้างล่างนะครับมันจะมีจะจะมันจะมีไอ้น้ำแข็งที่มันจะมาเกาะเราด้วยนะครับเห็นป่ะเออซึ่งก็อันนี้มันถ้าผมว่านะถ้ามันจะขึ้นน้ำแข็งแปลว่ามันจนมันมันจนเต็มนะครับมันน่าจะใช้เวลาแบบว่านานกันมากๆนะครับทุกคนนะแต่ว่ามันก็นานกันเอาเรื่องนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะต้องไปกลัวอะไรกันมากมายเนาะเออซึ่งก็ในตอนนี้นะครับซอมบี้เนี่ยดูทุกคนมันน้อยมากเลยเนี่ยเอาไป โอเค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 เอาพ่นไฟกันไปหน่อยนะฮะ ชื่อครับชื่อครับฮะดูโอ้โหมันร้อนแรงด่างฟ้าเยอะ อุ้ย อุ้ยแม่งแม่งไม่โดนอะไรเลย งอ เป็นไงครับเป็นไงฮะโอ้โหทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับเราก็เล่นกันจบไปแล้วนะครับในด่านที่สองนะซึ่งก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับทุกคนนะซึ่งก็คลิปนี้นะซึ่งก็ก็ฝากไว้กันเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะซึ่งก็สำหรับใครครับผมนะที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะซึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคุณกดไลค์นะครับมันจะแบบว่ามันจะ มันจะให้คลิปนี้ ไม่กูพูดอะไรกูเนี่ยมัน YouTube นะครับมันจะส่งคลิปนี้นะครับขึ้นฟีดกันมากขึ้นนะครับทุกคนนะเออนะซึ่งก็อย่าลืมช่วยกดกันด้วยนะครับทุกคนนะซึ่งก็นี่แหละนะซึ่งก็สำหรับใคร กูพูดไปแล้วอะไรเนี่ยซึ่งก็นี่แหละนะครับบ๊ายบายฮะเฮ้ยสมองกู